ชวนนับร้านโรตีแถวบ้าน มากสุดให้เท่าไหร่ ร้านเล็กกลางใหญ่นับให้หมดเลยนะ <laughs> แต่เราว่านับยังไงก็คงไม่เท่า แม่สอด EP นี้พาชิมโรตีแบบทอด หลากท็อปปิ้ง แบบหมักเนยก็มา ไม่เคยได้ยินเลยสิ ไปเปิดลายแทงร้านโรตีที่แม่สอดเมืองน่ารักกัน ร้านแรกไปเจอโดยบังเอิญ มารู้ทีหลัง โอ้ ร้านดังเลยนะเนี่ย ร้านโรตีร้อยชั้น เปิดทั้งเช้าและเย็น โรตีทอดวันนี้มาพร้อมท็อปปิ้งมากมาย คนขายวัยรุ่นขยันน่ารัก ตัวอย่างดีๆของคน Gen Z
วันนี้ พามากินของอร่อยตอนกลางคืนแม่สอดเมืองโรตี
ถ้าใครชอบแบบทอดมาตอนกลางคืนถ้าใครชอบแบบว่าแห้งๆมาตอนเช้า
ใบเตย อ๋อมีอันนี้สตรอเบอรี่ราสเบอรี่ คัสตาร์ด
นี่มัตตบะไส้ไก่จะหมดแล้ว
มีครับ
อ๋อมี แซว
เฮ้ย น่ารักอ่ะแล้วเรียนหนังสือป่ะคะ
เรียนกศนอยู่
ก็เหมือนเดิมทั้งหมดเลยป่ะ
แต่
สุดยอด
แล้วตอนเช้าก็ทำด้วยไหม
เช้าตี 5ถึง9 โมงครึ่ง
อ๋อ แล้วตอนเย็นกี่โมงถึงกี่โมงคะ
3 โมงถึง2 ทุ่มครึ่งครับ
เฮ้ย วันหนึ่งตกกี่ชิ้นอ่ะ
หลายชิ้นอยู่
น้อง
ชื่อสมพงษ์ครับ
อะไรนะ
สมพงษ์ครับ
สมพงษ์จริงปะเนี่ย จริงใช่ปะอ่ะ
ณัฐพร
ณัฐพรชื่ออิสลามมีไหมครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออามันครับ
อารมัน
ชื่อ ชมีครับชมี
ชามีน แล้วคนนี้อะทั้งไทยทั้ง
สุดใจ
สุดใจ
ได้ สุดใจครับ
สุดใจ
โอใจ โอใจครับ
สุดใจ ถ้าเป็นโรตีโอ่งกับโรตีทอดอย่างเงี้ย น้องๆอะชอบแบบไหน
แบบนี้มากกว่า
เฮ้ยจริงเหรอที่กินชอบกินอะนะ
ใช่
ทำไมเพราะอะไรคะ
หวานกว่าดิ กินง่ายด้วย
เหรอ แล้วชามีนอะ ชอบอันไหน
ชอบคนนี้
เฮ้ยจริงเหรอชอบอันไหนคะ
แต่ไม่พูดหรอก
พูดยากเหรอ
บอกไม่ได้หรอนี่เหมือนกัน
ผู้ชายแสดงว่าชอบกินหวานๆเนาะ
เท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
40อันนี้คือใส่ไข่ด้วยค่ะ
ครับ
โอเคได้เลย เดี๋ยวกลับไปกิน ไม่ต้องผอม
ร้านที่2ไม่รู้เปิดปิดกี่โมง แต่ไปเจอตอนค่ำคุยกันแบบงงๆนิดนึงอ่ะ ชื่อร้านมาซันดา
เจอร้านโรตีอีกร้านหนึ่งแล้ว เอ๊ะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลแม่สอด นี่เลย โรงพยาบาลแม่สอดแล้วก็ ปิ้งนี่เลยไปซื้อโรตีกัน ง่าย แม่ค้าสวย ซื้อโรตีหน่อยจ้า <laughs> เท่าไหร่คะ
25 บาทครับ
อ๋อโอเค ชื่อร้านอะไรคะฮาซันดาเหรอ
มัสตันดา
มาซันดา โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า
และใครที่อยากรู้อะไรคือโรตีหมักเนย คุณมาถูกทางแล้ว เลือกแบบที่ไม่เคยเห็น แล้วมันก็จึ้งมากๆจริงๆค่ะท่านผู้ชม ร้านนี้ชื่อร้านโรตีอาลาดิน ฝีมือและสูตรแท้ๆจากอดีตตำรวจเลยนะเนี่ย
มันต่างกับปกติยังไงอะวี
มันจะเพิ่ม เนยไปหน่อย
อ๋อโอเค
ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าถามมากเกรงใจ แต่พอคุยไปคุยไป เฮ้ย พี่เขาก็น่ารักดีนะ
ของที่ร้านเองเลยปะคะพี่
ครับ
โอ้เก่งอ่ะ
อันนี้ก็คือแต่ละคนก็นวดแป้งมาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ส่วนผสมผมนี่ผมคิดว่าผมกินเองอ่ะจะทำที่ดีที่สุดอ่ะ
อ่า
เวลากินนี่อย่างน้อยมันมีคุณค่าเลยเนาะ
จ้ะ
และโรตีหมักเนยของที่นี่ไม่ได้เก๋แค่ชื่อ แต่ว่าหน้าตาและกรรมวิธีก็ละเอียดทีเดียว สำคัญที่ความชุ่มเนย กรอบนอกนุ่มใน ของแท้ต้องมาเป็นวงๆ น่าชิมไหมล่ะ
พอพ้นเกษียณแล้วก็เลยเริ่มมาขายนะ
อ๋อนี่เกษียณแล้วเหรอคะเนี่ย
ครับ เกษียณได้4 ปี
อ๋อ เหมือนยังไม่เกษียณเลย เหมือนยังไม่
ทำงานไปเรื่อยๆ
เหมือนยังไม่ใช่60เลย
โอ้ยอย่าพูดแบบนี้นะ
ดีใจเลยเนาะ
เอ้ยเนาะ
เอาพูดจริง
ดีใจ
เอาพูดจริงๆนะ หนูไม่โกหก
ว่างอะไรมาทำแบบนี้
<laughs>
สอนลูกให้รู้จักเก็บเงิน
อ๋อ
พี่จะตัดไปเลยไหมครับหรือว่าจะกัดเอา
อืมเอาตัดไปก็ได้ค่ะ
ตัดไม่ได้นะ
ส่วนใครชอบเมนูอื่นเลือกเองได้เลย ไม่มากเท่าไหร่ แค่เกือบ 50 เมนูเอง
อย่างนี้ขายดีอะเนี่ย
ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ
แล้ว130แผ่นนี้ พอละชั่วโมงหนึ่งได้ไหมคะ เรียบร้อยอ่ะ
น่าจะกว่าหน่อย
อ๋อกว่าหน่อย แล้วก็มีคนมาซื้อขาจรอย่างหนู
ครับ โรตีอาลาดิน ครับ
พิกัดตรงไหนเอ่ย
ข้างโรงพยาบาลแม่สอดครับ
ข้างโรงพยาบาลแม่สอด
ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปคุยไปชิมมาได้แค่ 3 ร้านเท่านั้นคืนนั้นนะ แต่ถ้าตระเวนจริงๆเราว่ามีเป็น10เลยอะ เจ้าของร้านคนขายอัธยาศัยดี ได้คุยจริงๆจะประทับใจเหมือนเรา ลายแทงโรตียังไม่จบแค่นี้ สัปดาห์หน้าจะพาไปชิมโรตียามเช้ากันบ้าง แต่ละร้านแต่ละมุมไม่เหมือนกัน แต่น่ารักไม่แพ้กัน ใครได้ไปแม่สอด ต้องไปตามรอยสุขแบบไทยใจพอเพียงกันแล้วสำหรับ กลับเข้าสู่สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ จะพาท่านไปดินแดนแห่งความสุขค่ะ แต่ว่าไปพร้อมกับเด็กๆนะคะ เนื่องในงานวันเด็กของบางจากค่ะ วันเด็กปีนี้ 2569 บางจากชวนสำรวจดินแดนแห่งความสุขและส่งเสริมการศึกษา STEM ผ่านศิลปะใน STEM Land และยังได้สนุกกับกิจกรรมสุดพิเศษจากรายการ Gen วิทย์อัจฉริยะพันธุ์ใหม่ Presented by บางจากกรุ๊ป การแสดงแมสไซและวงดนตรี Sky Band ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆ กลุ่มบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2569 ด้วยแนวคิด ตะลุยดินแดนแห่งความสุขต่อยอด STEM ศึกษา ด้วยศิลปะ STEM Land เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและจินตนาการให้กับเด็กๆ ผ่านกิจกรรมและเกมเสริมทักษะ จุดประกายความคิด สร้างแรงบันดาลใจ ปลูกฝังให้เด็กไทยเติบโตอย่างมีความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม
รูปแบบ จัดงานของบางจากในปีนี้นะครับแล้วก็พยายามจะผสมผสานนะครับในหลักการของนวัตกรรมนะครับที่มัน ในยุคใหม่เนี่ยเรายึดหลัก STEM นะครับก็คือ STEM นะครับก็คือ Science Technology นะครับ Engineering แล้วก็ Mathematics นะครับซึ่ง ในปีนี้เราก็ได้เอาในเรื่องของศิลปะเข้าไปผสมผสานด้วยนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้นะครับพอเราเอาศิลปะเข้าไปให้เด็กได้ลองใช้ให้เด็กได้ลองทำจริงนะครับในเรื่อง STEM STEM เนี่ยครับผ่านงานศิลปะ แล้วเด็กก็จะได้เรียนรู้หลักการของ STEM นะครับเพื่อที่จะได้เป็นพื้นฐานของเด็กๆ ที่จะพัฒนาทักษะของเขาต่อไปในอนาคตนะครับ
บางจากจัดงานวันเด็กต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2531 ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์องค์ความรู้คู่ความสุข ส่งเสริมทักษะกล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าลองสิ่งใหม่ๆอย่างมีความสุข
เพราะว่าการลองถูกลองผิดจริง การได้ทำจริง การได้มีประสบการณ์จริงเนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยได้ซึมซับความสำคัญแล้วก็ประโยชน์ของ STEM เข้าไปนะครับ ดังนั้นเราจึงให้ความสำคัญกับเด็กเป็นอย่างมากนะครับ เราก็เลยจัดกิจกรรมแบบนี้ทุกปีเลย เราเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยก็จะเป็นอนาคตต่อไปของชาตินะครับ ที่จะเป็นความหวังใหม่ของประเทศเรานะครับ
กลุ่มบางจากต้องการให้วันเด็กเป็นมากกว่าวันแห่งความสนุก แต่เป็นวันแห่งการเรียนรู้ที่มีความหมาย STEM Land จะเป็นพื้นที่ที่เด็กๆ ใช้ทั้งสมองหัวใจจินตนาการ เพราะบางจากเชื่อว่าจินตนาการเล็กๆในวันนี้ อาจจะเติบโตเป็นนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ได้ในวันหน้าอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เราต้องให้ความสำคัญค่ะ มีการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำหรับการดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทยค่ะ
จากปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อมชายฝั่งทะเล ผลสำรวจเผย ปะการังฟอกขาวสูงถึง 30% และปี 2567 พบคนไทยได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกาย พุ่งถึง 50,000 ชิ้น เสี่ยงป่วยโรคทางเดินอาหาร ระบบฮอร์โมน และเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็ง สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการสนับสนุนการบริหารทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมชายฝั่ง และการจัดการต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย
ปัญหาตอนนี้นะครับก็คือว่าเรื่องของปัญหาการกำจัดขยะนะครับในพื้นที่ที่ทั้งฝั่งทะเลอันดามันและก็ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็อยู่ในส่วนที่จะต้องพยายามช่วยกันนะครับเพราะว่าส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถจัดการได้เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวไปค่อนข้างมากด้วยแล้วก็เรื่องของการท่องเที่ยวเองบางส่วนและก็การประมงบางส่วนก็อาจจะทำให้สถานการณ์เรื่องของสัตว์น้ำต่างๆหรือทรัพยากรนะครับทั้งปะการังอะไรต่างๆก็อาจจะเป็นปัญหาด้วยซึ่งหมายความว่าการที่จะต้องมีการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะส่วนสำคัญก็คือส่วนของชุมชน นะครับที่จะสามารถจะมามีส่วนร่วมในการจัดการทั้งปัญหาเรื่องขยะและการดูแลทรัพยากรสิ่งแวดล้อมธรรมชาติต่างๆของชายฝั่งทั้งสองด้านเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญมาก
สิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ วันนี้เรามาช่วยกันปกป้องรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะครับทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติให้ทรัพย์มานะครับ แล้วก็ทรัพย์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทย วันนี้ครับบทบาทของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสกสว และสสสนะครับ เรามาผนึกกำลังร่วมกันนะครับในการรักษานะครับทรัพยากรของประเทศไทยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับทางชายฝั่งอันดามันนะครับ ทางด้านนะครับสภาวะภูมิอากาศก็ดีนะครับในเรื่องของสภาพภูมิศาสตร์ก็ดี ต้องการการจัดการนะครับ แล้วก็การดูแลการบริหารโดยอาศัยนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับนวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ การจัดการที่เกิดขึ้นคือการรักษานะครับ แล้วก็ทำให้พื้นที่นะครับในแถบชายฝั่งอันดามันเนี่ยยังทรงคุณค่าเป็นทรัพยากรต่อไปนะครับ
จากข้อมูลกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ปี 2567 คนไทยได้รับไมโครพลาสติกเข้าสู่ร่างกาย เฉลี่ยประมาณ 50,000 ชิ้นต่อคนต่อปี เพิ่มความเสี่ยงโรคทางเดินอาหาร ความผิดปกติของระบบฮอร์โมน และอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็ง จากการปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหารซึ่งในขณะที่ภาคใต้ยังประสบปัญหาการกัดเซาะชายฝั่ง ยาวกว่า 823.06 กิโลเมตร สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน และชุมชนชายฝั่ง อีกทั้งปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว สูงถึง 30% ของพื้นที่ปะการังทั่วประเทศ สะท้อนผลกระทบรุนแรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ความร่วมมือครั้งนี้จึงมุ่งเน้นการขับเคลื่อน 4 แนวทางหลักได้แก่ สนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรมด้านทรัพยากรชายฝั่งและสภาพภูมิอากาศ บูรณาองค์ความรู้วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมสู่การขับเคลื่อนสังคม พัฒนาศักยภาพชุมชนให้จัดการทรัพยากรอย่างเป็นระบบ และสร้างความร่วมมือระหว่างกองทุนภาครัฐและภาคีเครือข่าย เพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนโดยสสส.จะสนับสนุนใน 4 มิติ ตั้งแต่การสร้างเสริมสุขภาพ ควบคู่การจัดการทรัพยากร การเชื่อมโยงยุทธศาสตร์ การสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการ ไปจนถึงการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่ชายฝั่ง
คิดว่าการร่วมงานของ3หน่วยงานนี้เป็นจุดเริ่มต้น และเป้าหมายไกลๆก็คือไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติใดๆ หรือแม้แต่การบริหารจัดการเรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ในมุมนี้ก็คือชายฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยนะคะ เราจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันป้องกันดูแล และก็ปกป้องให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างดีเหมาะสม แล้วก็ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เราก็จะยังคงสภาพของทรัพยากรของพวกเราวางไว้ให้ดีที่สุดค่ะ
ยกระดับระบบการจัดการบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันและทะเลอ่าวไทย เพื่อปกป้องทรัพยากร ปกป้องสุขภาพและคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดีขึ้น
ซึ่งการที่สามารถจะทำงานร่วมกันโดยมีอาศัยภาควิชาการที่ทำให้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับว่าความสูญเสียหรือทรัพยากรธรรมชาติต่างๆสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในภาคใต้ทั้งสองฝั่งชายฝั่งทั้งสองด้านนะครับทั้งอันดามันและก็อ่าวไทยเนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้างชุมชนจะต้องจัดการอย่างไรท้องถิ่นต้องร่วมมืออย่างไรทำงานร่วมกันอย่างไรเป็นโจทย์ที่ท้าทายครับที่ทางจุฬาเองและก็สกสวเองเนี่ยจะสามารถมาหนุนเสริมช่วยกันและทำงานร่วมกับทางสสซึ่งจะมีภาคีเครือข่ายนะครับที่เป็นภาคประชาชนและภาคประชาสังคมที่ทำงานร่วมอยู่ในพื้นที่ร่วมกันด้วยครับ
มีโครงการที่มอบหมวกนิรภัยให้กับเด็กและเยาวชนนะคะ Safe for Kids ค่ะ เพื่อที่เขาจะได้ปลูกฝังวินัยจราจรให้กับตัวเอง และเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วย
เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกด้านความปลอดภัยตั้งแต่วัยเด็ก และตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย นำไปสู่การสร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.จึงผนึกกำลังกับภาคีเครือข่าย ส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนในกลุ่มเด็กและเยาวชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติปี 2569 โดยจัดพิธีรับมอบหมวกกันน็อกและสื่อรณรงค์ ภายใต้โครงการ Safe for Kids เด็กปลอดภัยสวมหมวกกันน็อก
รณรงค์สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย Safe for Kids เด็กปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกนะคะ เพื่อลดอุบัติเหตุการบาดเจ็บ การเสียชีวิตบนท้องถนนค่ะ
การรณรงค์เรื่องหมวกนิรภัยนะครับโดยที่หมวกนิรภัย 1,000 ใบเนี่ยได้รับบริจาคจากภาคเอกชนนะครับที่มีความปรารถนาดีกับเด็กนะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีเลยช่วงนี้ก็เป็นเรื่องของวันเด็กนะครับสิ่งที่เราส่งมอบให้ดีที่สุดก็คือการสร้างวินัยจราจรการสร้างนิสัยของการรักความปลอดภัยให้กับเด็กเยาวชนนะครับซึ่งการสร้างตรงนี้ต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเล็กนะครับตั้งแต่อายุน้อยเลยนะครับคือในเด็กปฐมวัยนะครับคือต่ำกว่า5ปีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเด็กอนุบาลหรือเด็กประถมต้นนี่ก็พอได้นะครับสร้างสิ่งที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกนะครับคือเป็นส่วนที่เป็นนิสัยฝังอยู่ในเด็กเลยว่าทุกครั้งที่จะขึ้น ซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ จะต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะครับถ้าเขาสร้างอย่างนี้ได้นะครับในอนาคตเนี่ยพอเขาโตขึ้นเป็นวัยรุ่นต่อให้เขาจะไปแว้นจะไปอะไรยังไงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า จะต้องสวมหมวกนิรภัยพอเขาเป็นผู้ใหญ่ พอเขาอายุมากเป็นผู้สูงอายุเขาก็ยังใส่ไปตลอดชีวิตนะครับดังนั้นการสร้างวินัยตรงนี้จะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับ
ซึ่งข้อมูลจากการสำรวจการสวมหมวกนิรภัยของมูลนิธิไทยโรดส์พบว่าอัตราการสวมหมวกนิรภัยโดยภาพรวมเฉลี่ยช่วงปี 2553 ถึง 2566 อยู่ที่ 45% โดยในปี 2566 ผู้ขับขี่สวมหมวกนิรภัยอยู่ที่ 48% และผู้ซ้อนท้าย 21% ในขณะที่กลุ่มเด็กมีอัตราการสวมหมวกนิรภัยขณะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เฉลี่ยเพียง 8% ก่อนเพิ่มขึ้นเป็น 16% ในปี 2566 ซึ่งยังจำเป็นต้องเร่งผลักดันให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และปลูกฝังพฤติกรรมความปลอดภัยตั้งแต่ต้นทาง ด้านพลตำรวจตรีธวัช วงศ์สง่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล กล่าวว่า กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้กำชับให้ดำเนินการเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ทั้งการบังคับใช้กฎหมาย ควบคู่กับการรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย และการสร้างวินัยจราจร เพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของเด็กและเยาวชนอย่างเป็นรูปธรรม
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับในเรื่องของ การรณรงค์เรื่องการสวมหมวกนิรภัย โดยเฉพาะโครงการนี้คือ Safe for Kids เป็นชื่อโครงการที่เรามุ่งเป้าไว้ที่เด็กและก็เยาวชน ในการที่จะสร้างจิตสำนึกร่วมกัน ก็เรียนว่า มันมีความสำคัญ ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำ เรื่องจิตสำนึกการสร้างวินัยจราจรที่เกิดขึ้นใน ประเทศไทยได้ผมใช้คำว่าประเทศไทยแล้วกันนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเองก็เป็นเมืองที่มีปัญหาในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตระหนักแล้วก็จะเริ่ม โครงการในปีงบประมาณนี้อย่างเข้มข้นนะครับควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายนะครับอันนี้ต้องเรียนว่า ส่วนนี้คือเราต้องการจะสร้างการรับรู้สร้างจิตสำนึกขอความร่วมมือไม่ว่าโรงเรียนภาคีเครือข่าย องค์กรต่างๆที่อยู่ในภาคีข่ายทั้งหมดเมื่อเราเป้าหมายคือต้องลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นภายใน กรุงเทพมหานครก็คือกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่รับผิดชอบ
การสนับสนุนหมวกกันน็อกและสื่อรณรงค์ในครั้งนี้ จะช่วยเสริมการทำงานของตำรวจในการปลูกฝังจิตสำนึก ด้านความปลอดภัยและวินัยจราจรตั้งแต่วัยเด็ก ทั้งนี้หมวกกันน็อกและสื่อรณรงค์ที่ได้รับมอบ จะถูกส่งต่อไปยังสถานีตำรวจในสังกัดทั้ง 88 สถานี เพื่อนำไปใช้ประกอบกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 และใช้ในการรณรงค์ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เด็กและผู้ปกครองตระหนักถึงความสำคัญของการสวมหมวกนิรภัย และร่วมกันสร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน
เราคาดหวังว่าจะต้องใช้อย่างให้เกิดประโยชน์ในแง่ที่ว่าต้องสามารถวัดผลลัพธ์ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดโครงการจะไปต่อเนี่ยก็อาจจะต้องมีการวัดผลในระยะยาวว่าถ้าไปทำงานกับพื้นที่ในโรงเรียนหรืออะไรต่างๆสามารถจะเพิ่มขึ้นอย่างไรนะครับถ้าทำซ้ำๆอย่างต่อเนื่องทั้งเชิงบวกเชิงลบเป็นอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมก็คาดหวังว่า5 ปี 10 ปีเนี่ยเราอาจจะเห็นประเทศไทยนะครับเปลี่ยนแปลงไปว่ามองไปตามถนนกลางถนนเนี่ยทุกคนในประเทศไทยเนี่ยสวมหมวกกันน็อกหมดเหมือนต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นความคาดหวังครับ
ขอบคุณมาก
หมดเวลาแล้วนะคะ สุขแบบไทยใจพอเพียง เจอกันใหม่นะคะ วันศุกร์หน้า บ่าย 2:30 นทางช่อง 5 กดเลข 5 วันนี้สวัสดีค่ะ